คลิปนี้เราเอาออโต้มาให้ดูบ้างครับ เป็นตัวที่เราสั่งผลิตจากโรงงาน เป็นตัวสองขนาดครับ เอ่อ ขนาดเล็กเนี่ยจะสามจุด เอ่อ สามจุดสอง ซมครับ สามจุดสอง ซมก็ สำหรับ เอ่อกางเกงที่เป็นสแล็กอะครับ ก็จะ มีหูกางเกงที่เล็ก ก็จะแนะนำไซส์นี้ ส่วนอีกไซส์หนึ่งจะเป็นใหญ่เต็ม จะเป็นนิ้วครึ่ง ก็นิ้วครึ่งก็ประมาณ สามจุด สามจุดเก้า ซมครับ สามจุดแปด สามจุดเก้า เอ่อ ตรงตัวหนังเป็นหนังวัวนะครับ เพราะว่า ตรงนี้เราทำให้ได้เรทราคาประหยัด แล้วก็ อัดลายจระเข้ลงไป แล้วก็ หัวเป็นแบบทะแยงกันย้อนนะครับ เวลา เวลามันเป็นแนวทะแยงกันย้อน ไม่ใช่แบบที่ใช้รางล็อกเนี่ย มันก็จะมีข้อได้เปรียบตรงที่ ไม่ต้องห่วงเรื่องของแนวรางว่ามันจะหมดรางตรงช่วงนี้ แล้วก็สุดรางอีกช่วงหนึ่ง เพราะฉะนั้นไม่ว่าจะเอวเล็กหรือเอวใหญ่ก็เอวเล็กเท่าไรก็สามารถ รูดใส่ได้ได้สุดตรงที่เอวเราจะได้เลยครับ แล้วก็ ความยาวของสายแบบหัวทะแยงกันย้อนอย่างเงี้ยก็จะใช้ได้สุดด้วยครับ เพราะว่าไม่ต้องห่วงเรื่อง รางว่ามันจะเหลือน้อย เพราะว่ามันสามารถล็อกได้เกือบสุดปลายครับ ก็คือปลายขอแค่ปลายสอดมาจนถึง จนถึงตรง ตรงที่มันล็อกไว้เนี่ยครับ ได้ก็ถือว่าใส่ได้ทั้งหมด ตัวทั้งคู่จะเป็นเย็บตะเข็บคู่นะครับ อืม แล้วก็สี สีน้ำตาลจะ มันขึ้นกับเป็นบางผืนนะครับ บางผืนก็จะออกสีน้ำตาล แต่ตอนนี้แสงที่ร้านไม่ค่อยจะ ไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่ สีน้ำตาลตรงเนี้ยก็จะจริงๆแล้วมันเป็นน้ำตาลต่างกับดำนะครับ แต่ว่าอันนี้มันจะค่อนข้างเข้มไปนิดนึง ก็ตัวนี้มีสามสีเป็นปกติครับ เป็นเหมือนกับที่เรา ทำในหลายๆรุ่น เดี๋ยวเราลองใส่ให้ดู เนี่ยครับ ข้อดีของตัวล็อกแบบ ทะแยงกันย้อนเนี่ย ก็คือต่อให้มันมาถึงปลายมันก็ยังล็อกได้อยู่ครับ หรือดึงเข้ามาถึง ดึงเข้ามาต่ออีกก็ได้ เอวแค่นี้ก็ใส่ได้ครับ มันก็ยังล็อกอยู่ดี อันนี้คือข้อดีของของหัวแบบนี้ที่เราที่ร้านเราชอบใช้ มากกว่าที่จะเป็นตัวราง แต่ตัวรางที่ร้านก็มีขายนะครับ ก็เอาเป็นว่าจบคลิปแค่นี้แล้วกันครับ ขอบคุณครับ